พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืนวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปืนใหญ่อาร์เซนอลเชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับแน่นอนครับตื่นเช้ามาวันนี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดใสแล้วครับกับแนวทาง3ตัวเน้นครับที่จัดวางไว้ให้หน้าช่องเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่ามาเต็มมาครบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชาลเก้04ครับและอีกทีมหนึ่งทีมรักเบอร์หนึ่งของนัดอย่างทางด้านของสิงห์บลูเชลซีครับก็เรียกได้ว่าใครที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องและขึ้นรถคันเดียวกันเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและที่สำคัญครับใครที่อยู่ในหมู่บ้านในครอบครัวของนัดครับเรียกได้ว่าเต็มข้อเต็มเหนียวกันไปอีกแล้วกับตระกูล VIP ครับที่นัดจัดวางไว้ให้ครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ VIP ครับที่แตกกันเต็มๆมาถึง8วันติดๆแล้วกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและ VIP 1 อย่างด้านของชาลเก้04และอีกตัวหนึ่งครับ VIP 2 ครับจัดวางให้เป็นทางด้านของโบรุญญาเองก็มาเต็มมาครบและที่สำคัญครับโบนัสของเราแตกแล้วกับชุดอัลบั้ม3ที่นัดจัดวางให้ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วครับตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดใสและรับทรัพย์กันไปแบบเต็มๆอีกแล้วครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลมากกว่าหน้าช่องหรือกำลังมองหาครอบครัวร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับก็ฝากไว้ด้วยกับครอบครัวกับหมู่บ้านของนัทรับรองว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวครับนัดทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วขอเพียงเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมาคลายข้อสงสัยกันครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนอันดับที่2นะครับที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่ครับอย่างในด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลในบททีมเยือนเนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาให้อาร์เซนอลเองต้องชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย2เมล็ดครับสำหรับคู่นี้หากมองจากภาพรวมและกระแสภายในครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับผลงานช่วงนี้บวกกับแรงจูงใจมันแตกต่างกันจริงๆครับฐานะเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นและเกมล่าสุดเองครับก็โดนทางด้านคริสตัลพาเลซตบมาถึง4-0วันนี้อาจจะกุมความได้เปรียบครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่ก็ต้องบอกว่าการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลในชั่วโมงนี้กับฟอร์มที่ย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นเกมที่ยากจริงครับอาร์เซนอลเองมีผลงานที่โดดเด่นจริงๆครับเก็บชัยชนะมา4เกมติดวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงแต่สถิติการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งและที่สำคัญวันนี้มากับแรงจูงใจสูงเสียเหลือเกินครับและอีกอย่างหนึ่งครับกระแสภายในวันนี้เอ็นเอียงครับไปทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลหากประตูแรกมาไวครับนัดมองว่าคู่นี้อาร์เซนอลครับจะชนะห่าง ด้วยสกอร์อย่างน้อย 2 เมล็ดได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับ คู่ที่2ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นทางด้านของน้องจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับที่ 4 อย่างลิวนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างลิวเนี่ยบุกมาดูเหนือกว่าบุกมาเบียดเอาชนะได้ถือว่า happy แล้วหากมองจากภาพรวมครับและกระแสภายในนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างลิวได้เลยครับผลงานของน้องเองเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังอยู่ในช่วงที่โคม่าจริงๆครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่เจาะลึกเข้าไปดูครับสถิติที่เล่นในบ้าน8 เกมหลังสุดในถิ่นครับแพ้รวดถึง8เกมส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างลิวเองครับผลงานช่วงหลังอาจจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้าง5เกมหลังสุดเก็บชัยไป3แพ้ไป2เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ไป3-4แต่ก็ต้องบอกว่าสู้กันได้แบบสุดมันและยังแสดงให้เห็นว่าแนวรุกของลิวเองค่อนข้างที่จะผลิตสกอร์ได้แบบสม่ำเสมอวันนี้อาจจะเสียเปรียบที่ออกมาเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่หากกระแสแบบนี้และคุณภาพฟุตบอลที่ยังคงดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างน้องครับนัดเชื่อว่าวันนี้ครับไม่ใช่โจทย์ที่ยากจนเกินไปลิวเองจะบุกมาเบียดเอาชนะน้องได้อย่างน้อยๆ1เมล็ดให้เลือกเชียร์ไปที่ลิวได้เลยครับ คู่สุดท้ายที่น่าเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรอลียองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับ1ตุงครับของทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยยังตัวชาไปข้างหนึ่งหากมี2ตุงเนี่ยเรียกได้ว่า happy แบบเต็มอิ่มเต็มคำสำหรับคู่นี้ครับก่อนลงเตะหากมองจากกระแสและภาพรวมครับนัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ได้เลยครับถึงผลงานในช่วงหลังของโอลิมปิกมาร์เซย์เองครับจะมีสะดุดให้เห็นบ้างครับเกมล่าสุดในบอลถ้วยเองก็แพ้ทางด้านของอตาลันดามา3-0แต่หากมองจากภาพรวมในลีกเองแล้วยังถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับและที่สำคัญวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองสถิติในบ้านเองแข็งแกร่งและก็ดุดันในระดับหนึ่งเลยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนรอลียองที่ต้องบอกว่าผลงานอยู่ในช่วงที่กำลังโคม่าจริงๆครับหลัง6เกมหลังสุดในภาพรวมรอลียองเองแพ้ติดต่อกันมาถึง6เกมวันนี้รับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนต้องบอกว่าการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนยังคงเป็นปัญหาหนักของทางด้านรอลียองครับเพราะแพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมแล้วสำหรับวันนี้ครับด้วยกระแสมาตรฐานของทีมและความได้เปรียบที่เล่นในบ้านวันนี้โอลิมปิกมาร์เซย์ครับหากประตูแรกมาไวครับไหลไปถึงประตูที่2อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์ได้เลยครับและนี่ครับคือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับกับ3ตัวที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขและอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์แล้วขอเพียงเปิดใจเข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ